สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ร้อยแปด Living ร้อยแปด Style ที่เป็นคุณกับวุ้นเส้นนะคะ วันนี้นะคะวุ้นเปิดด้วยบรรยากาศชิลๆกับวิวทะเลแบบนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะวุ้นอยู่ที่เกาะสวรรค์นะคะ นั่นคือเกาะภูเก็ตนั่นเอง ซึ่งถือว่าที่นี่นะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นิยมมากๆเลยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะ และแน่นอนนะคะในวันหยุดพักผ่อนแบบนี้ สถานที่พักผ่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะในการวางแผนการท่องเที่ยวแบบนี้ค่ะ วันนี้ค่ะวุ้นเลยพาคุณผู้ชมนะคะ มาที่รีสอร์ทสุดหรูนะคะ นั่นก็คือตรีสรารีสอร์ทนั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะข้างในจะเป็นยังไงบ้างบรรยากาศจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวินเซนต์ครับยินดีต้อนรับครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
นี่นะคะก็คือทายาทของเจ้าของโรงแรมนะคะตรีสราของเรานั่นเองวันนี้แบบโหบรรยากาศดีมาก เห็นทะเลเห็นวิวทุกอย่างเลยตรีสรานี่ทำไมถึงชื่อนี้คะ
ครับก็ตรีสลาเนี่ยภาษาสันสกฤตแปลว่าสวนในสวรรค์ชั้นที่สามนะครับคุณวุ้นเส้นฮะก็ถ้าเราดูเนี่ยก็จะสังเกตว่าเราเนี่ยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆนะครับ
อืม ต้นไม้เยอะมาก
ต้นไม้เยอะมากเลยครับ
อืมสองคนนี้ก็จะช่วยกันบริหารเลยทุกอย่างเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ครับ
เราก็ดูแลส่วนใหญ่เป็นด้านการตลาดด้านการขายครับ
อ๋อห้องของที่นี่เนี่ยแบ่งเป็นยังไงได้ข่าวว่ามีพูลวิลล่าใหญ่มาก
คือเรามีห้องทั้งหมดเนี่ยหกสิบเก้าห้องนะฮะทุกห้องก็จะเป็นพูลวิลล่าหมดแบ่งเป็นหนึ่งถึงหกห้องนอนด้วยกันนะฮะแต่ว่าทุกห้องเนี่ยที่สำคัญก็คือมี
ๆค่ะ อืม
Infinity Pool ของตัวเองแล้วก็มีวิวทะเลอันดามันทุกห้อง
โอ้โหก็คือได้ว่ายน้ำไปเห็นวิวทะเลตลอดเวลาเลย
ใช่จากทุกห้องเลยครับไม่ว่าอยู่ที่ไหน
โอ้โหได้ทุกห้องเลยตั้งแต่หนึ่งห้องนอนถึงหกห้องนอนก็มีหมดเลย
ใช่ใช่ครับ
ที่นี่เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นที่พักอันดับต้นๆของเมืองภูเก็ตเลยก็ว่าได้นะคะถ้าอยากรู้ว่าจุดเด่นจะเป็นยังไงทำไมที่นี่ถึงครองใจได้ขนาดนี้เดี๋ยวให้พาไปดูเลยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ครับ
อ่าไปเลยค่ะ
ครับ เชิญครับ
สังเกตว่าโรงแรมไหนที่มีรถแบบนี้นะคะแสดงว่า <laughs> เป็นโรงแรมที่ใหญ่มากๆจริงๆนะคะ ช่วง ร้อยแปด Variety สนับสนุนโดย สีทาภายนอก Dulux Weather Shield ที่นี่นะคะนอกจากมีหกห้องนอนมีหนึ่งห้องนอนห้องประเภทอื่นก็มีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ก็สำหรับคนที่มากับ family เล็กๆหน่อยหรือว่ามากับเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยคงไม่ใหญ่มากมันก็จะมีพวกสองห้องนอนสามห้องนอนสี่ห้องนอนก็มีเหมือนกันนะครับ
อืมมีครบเลยเพราะว่าที่ใหญ่จริงๆนะคะที่นี่
ใช่ ใช่ ครับ
มาถึงแล้วนะคะสำหรับคฤหาสน์หกห้องนอนของเรา
เชิญครับ
ว้าว สวัสดีค่ะ
ก็จุดเด่นจุดหนึ่งของหกห้องนอนเนี่ยก็คือว่าจะ
อืมสวยมาก
มีแม่บ้านสองท่านคอยดูแลทำอาหารให้ด้วยนะครับ
อ๋อทำห้องให้ทำอาหารให้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว <laughs> โอ้ดีดีมากเลยนะคะ เหมือนอยู่บ้านเลยอ่ะพอเดินเข้ามา
ใช่ครับ
โอ้โห นี่คือสระว่ายน้ำ
ครับ
แล้วก็เห็นวิวทะเลกว้างขนาดนี้เลย
ครับ
อืมดูดีนะคะ
ครับ
ตรงนี้คือเป็นศาลา
จุดนี้เป็นจุดที่ popular มากสำหรับแขกในบ้านด้วยแล้วจริงๆแล้วก็มีแขกข้างนอกด้วยนะบางทีเขาจะมาอยากทำเป็น
อืม
private function หรือว่า private dining อะไรเงี้ยจุดนี้เรียกว่าเป็น
อ๋อ
million dollar dining destination
เอ้ย million dollar เลย
destination dining นั่นเองนะฮะใช่
คือแบบว่าทั้งวิวดี อาหารดีทุกอย่างนะคะมีคนบริการดีสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่
แต่งเป็นยังไง
จริงๆแล้วหลังนี้เนี่ยเรามีสามชั้นด้วยกันนะฮะชั้นข้างบนเนี่ยที่เราอยู่นี้ก็จะมี
อ๋อ
living room
ค่ะ
มีบาร์ส่วนตัวแล้วก็มีห้องห้องสนุกเกอร์ห้องพูลด้วย
อืม อ๋อ entertain อืม
มี cinema อีกต่างหาก นะครับส่วนชั้นล่างสองชั้นเนี่ยก็จะเป็นหกห้องนอน
อืม
ส่วนชั้นล่างสุดเนี่ยจริงๆเดี๋ยวจะพาไปชมนะฮะมันจะเป็นสไตล์ของ เจ้าของบ้านเองคือเป็นสไตล์ boat house เหมือน private yacht จะแต่งประมาณนั้นนะครับใช่
โอ้ พูดอย่างนี้นะคะ
ฮะ
อยากจะเห็นแล้วว่าเป็นยังไง พาไปดูเลยได้ไหม
ครับเชิญฮะ
โอ้ยนี่ไงสระว่ายน้ำใหญ่ใช่ไหม
ใช่สระนี้ยี่สิบห้าเมตรนะฮะข้างบนนี้น่าจะประมาณสักสิบแปดเมตรใช่
ยาวเลย ออกกำลังกายเต็มที่ได้เลย
ใช่
ครับ
เนาะ
ว่ายได้เลย
ฮะ
โอ้ยดีมากเลยอ่ะ
ชั้นนี้ก็มีสี่ห้องนอนนะครับอ่ามีห้องนอนหนึ่งด้าน
ด้านนู้น
อ่าสองด้านของสระน้ำแล้วก็อีกห้องนอนหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ก็
อืม ค่ะ
ทุกห้องก็อีกอะครับมีวิวที่สวยมากทะเลอันดามันซีเวลา sunset นี่ perfect เลยครับ
โอ้โห
ส่วนห้องหลังห้องหนึ่งก็เป็นสไตล์ที่แตกต่างนิดนึงจะเป็นสไตล์
ค่ะ
loft ขึ้นไปหน่อยสามารถมีเด็กเข้าไปอยู่ได้ด้วยจะเป็นสองชั้นด้วยกัน
อืม อ๋อแต่ห้องนอนเยอะมากๆจริงๆนะคะ
อืม
มาได้หลายคนเลย แต่ว่าได้ข่าวว่าไฮไลท์ของที่นี่อยู่ข้างล่าง
ใช่
ใช่ครับใช่
ถูกไหม อันนั้นคือห้องอะไรคะ
มันเป็นอีกสองห้องนอนนะฮะสไตล์ที่เขาจะเรียกว่าสไตล์
ค่ะ
boat house ก็คือทำเหมือนเป็น
อืม
private yacht
อ๋อเหมือนอยู่ในเรือเหรอ
เข้าใจว่าใช่เจ้าของนี่เขาเป็นคนที่แบบชอบการเดินทาง
อืมใช่ครับ
อืม
ชอบอยู่บนเรืออะไรเงี้ยก็เลยสร้างบ้านสไตล์นั้นเดี๋ยวลงมาชมกันเลยกัน
ค่ะ อุ้ยอยากเห็นแล้วไปดูกันเลยดีกว่า
ครับ
ลงมาข้างล่างนี่รู้สึกว่าเหมือนยกเรือยอชต์ทั้งลำลงมาไว้ใต้ดินเลยเนาะ ลงมาไว้ชั้นล่างสุดเลยดูดิการตกแต่งทุกอย่างเป็นแบบเหมือนเรือหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ตรงนี้ก็เป็นทะเลที่แบบว่าเราตื่นมาเราก็เดินมาแล้วแบบใกล้ทะเลขนาดนี้เลย เราก็เดินไปที่หาดได้ไม่ไกล
ใช่ครับฮะ
แต่บน deck เนี่ยก็เหมือนกับว่าสามารถจัดเป็น cocktail party ได้
เออบาร์บีคิวอะไรอย่างนี้เนาะดูดี
ใช่ส่วนถ้ามองข้างล่างเนี่ยเป็นสวนนี่ก็เหมือนกับว่าลงไปจัดเป็นงานแต่งงานก็ได้เหมือนกันมีที่พอรองรับแขกได้เยอะ
อ๋อ อ๋อ ตรงนี้ก็เคยจัดงานแต่งงานได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่มีเหมือนกัน
ครับฮะ
ใช่
โอ้ย ห้องนี้
ใช่ข้างในนี่ก็ตกแต่งเหมือนกับว่าอยู่ใน
เหมือนอยู่บนเรือเลยเนอะ
cabin ของยอชต์จริงๆนะครับแต่ว่า
โอ้ยขอนั่งกัน
มองไปข้างนอกคุณดูนี่เหมือนกับว่าอยู่ในมหาสมุทรจริงๆใช่
อ่ะสมมติเราตื่นมาโอ้โหเห็นทะเลใกล้ขนาดนี้เลย
ขาดอย่างเดียวก็คือมันแค่ไม่โคลงเคลงเท่านั้นนะครับ
ดีค่ะอันนี้ทำให้เรารู้สึกสบายนะคะแต่บรรยากาศก็แบบว่าเหมือนในเรือจำลองมาเลย
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
จริงๆแต่ใหญ่กว่านะ
<laughs> ครับ
คุณว่าน่าจะสบายกว่าบนเรือนะคะ
ใช่ครับ
โหต้องบอกว่าเจ้าของเขาชอบแนวนี้จริงๆเลยเนอะแนวแบบว่าเรือยอชต์อะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ ใช่ครับก็เจ้าของที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นชาวต่างชาติที่เขาซื้อหลังนี้ไปแล้วแล้วเขาตกแต่งภายในเองแล้วก็ปล่อยให้เรา
อืม
manage แล้วก็ปล่อยเช่าให้เขาครับ
ก็คือเจ้าของเนี่ยเขาสามารถให้ทุกคนมาพักได้
ครับ
ก็คืออาจจะเช่าได้แบบอยู่ส่วนตัวอะไรแบบนี้ได้ข่าวว่าวิลล่ายังเหลือใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
อีกหลังหนึ่ง
<laughs> เลยอีกหลังหนึ่งครับเป็นสองห้องนอืนครับ
อ ม เออก็ลองมาดูได้นะคะใหญ่เหมือนกัน
ครับ
คุณผู้ชมคะ เพราะว่าตรีสลาเป็นรีสอร์ทที่ตั้งอยู่บนปลายของแหลมที่ครอบคลุมไปด้วยทะเลทั้งสองข้าง และยังมีหาดส่วนตัวตรงกลางอีกด้วยค่ะ ทำให้ห้องพักของที่นี่สามารถเห็นวิวทะเลอันดามันได้อย่างชัดเจนทุกห้องเลยค่ะ โหคุณผู้ชมคะเห็นความอลังการความสวยงามและความมีเอกลักษณ์ของที่นี่แล้วนะคะแน่นอนว่าทุกคนที่อยากจะมาพักที่นี่ก็อยากรู้เรทราคาว่าห้องแบ่งเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ครับก็อย่างที่เรียนคือว่าตรีสลาเนี่ยเรามีตั้งแต่หนึ่งห้องนอนถึงหกห้องนอนนะครับซึ่งฤดูนี้เนี่ยราคาก็ตั้งแต่ประมาณหกร้อยเอ่อเหรียญสหรัฐจนถึงเจ็ดพันเหรียญสหรัฐนะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเพื่อที่จะต้อนรับตลาดนักท่องเที่ยวไทยหรือว่าเอ่อชาวต่างชาติที่ทำงานอยู่เมืองไทยเนี่ยเรามี
อืม ค่ะ ค่ะ
weekend promotion ครับก็คือลดเอ่อสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็รวม
เหรอ อ๋อคะ
spa treatment แล้วก็ Sunday brunch ด้วยครับ
อื ม โอ้โหดีมากเลยเนาะเป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะก็มามีถึงเมื่อไหร่คะ
ครับ ครับ ใช่ครับ อ่ามีถึงตุลานี้ครับ
โอเค
ครับ
รีบมาได้เลยนะคะช่วงนี้อากาศกำลังดีเนอะแต่ห้องนี้ก็ใหญ่
แต่วิลล่าหลังนี้นี่มันใหญ่โตมากนะฮะอยู่คนเดียวอาจจะเหงาเดี๋ยวเราไปดู
อ่ะถ้าให้วุ้นอยู่ไม่ไหวค่ะ
ตอนนี้ได้เตรียมห้องเอ่อ Ocean View Pool Villa ที่วิวที่สวยที่สุดเด็ดที่สุดไว้ให้คุณวุ้นเดี๋ยวเรา
อืม แต่เป็นห้องหนึ่งห้องนอน
ใช่
โอ้โหโอเคค่ะวุ้นจะได้ว่ายน้ำส่วนตัวไม่มี
ใช่ครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ใครเห็นอะไรแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้บักกี้พาไปแล้วกันครับ
เดี๋ยว ได้ค่ะได้ค่ะและในวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะโหสองทายาทหนุ่มหล่อนะคะเจ้าของโรงแรมตรีสราแห่งนี้มากๆเลยที่พาวุ้นทัวร์โรงแรมนะคะได้เห็นแบบความแปลกใหม่นะคะความอลังการของที่นี่นะคะยังไงเดี๋ยวขอให้แขกมาพักเยอะๆแล้วกันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นี่นะคะคือห้อง Ocean Pool Villa นะคะที่เขาเตรียมให้วุ้นนั่นเองนะคะอันนี้ว่ายน้ำไปก็จะเห็นวิวทะเลนะคะยาวมากๆเป็น panoramic เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นสปาส่วนตัวนะคะที่เราจะมานวดตัวแบบ six hand อย่างที่เขาบอกนะคะแล้วก็ดูวิวทะเลของภูเก็ตไปด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เป็นห้องเดี่ยวห้องห้องนอนเดียวนะคะที่เขาเตรียมให้เราเป็นห้องที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะทุกคนมาอยู่ได้นะคะเป็นวิวที่สวยมากจริงลองเข้าไปดูข้างในบ้างดีกว่า โอ้นี่นะคะคุณผู้ชมก็คือห้องนอนเดี่ยวนะคะ ที่เขาเตรียมให้วุ้นเองนะคะ จะสังเกตเห็นนะคะว่าที่นี่เนี่ยต่อให้เราอยู่มุมไหนนะคะ ก็จะโอบล้อมไปด้วยธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านนี้นะคะ เราตื่นมาก็จะเห็นทะเล มองซ้ายมองขวาก็จะเห็นต้นไม้เลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องน้ำบ้างเขาบอกว่าใหญ่มากจริง
Just like Sunday, dancing with the sparks of light.
โอ้โห ดูวิวอย่างนี้ก็เพลินไปอีกแบบหนึ่งนะคะ งั้นตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมวุ้นขอพักผ่อนส่วนตัวบ้างละกันนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ถือว่าแบบมาทำงานด้วยมาพักผ่อนด้วยนะคะ ถ้าอยากจะมาแบบวุ้นนะคะ ก็อย่าลืมมาได้ที่โรงแรมนี้นะคะ ตรีสราค่ะ
With the sparks of light. Just.